คะแนนสติคืออะไรจะได้มาได้อย่างไร ในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีคะแนนสติที่มีมูลค่าเทียบเท่าเงินสดครับหนึ่งคะแนนสติมีมูลค่าเท่ากับหนึ่งบาทครับ เราสามารถได้คะแนนสามวิธีครับ วิธีแรกเลยก็คือไปเปิดไพ่เลขมงคลนะครับ ถ้าได้ไพ่เลขดี เราก็จะได้คะแนนเพิ่มครับ วิธีที่สองคือแชร์ซินแสให้เพื่อนผูกดวงสำเร็จครับหนึ่งคนเราจะได้ห้าคะแนนครับ มูลค่าห้าบาท วิธีที่สามคือเพื่อนที่ผูกดวงสำเร็จแล้วนะครับ ทดลองใช้ฟรีเรียบร้อยแล้ว เติมวันใช้ต่อครับ ถ้าเพื่อนเติมรายสัปดาห์เราจะได้สามสิบคะแนนครับ ถ้าเพื่อนเติมรายเดือนเราจะได้หนึ่งร้อยคะแนน ถ้าเพื่อนเติมรายครึ่งปีเราจะได้ห้าร้อยคะแนน และถ้าเพื่อนเติมรายปีเราจะได้ หนึ่งพัน คะแนนครับ ทั้งสามวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่จะให้เรามีคะแนนเพิ่ม แล้วเอาคะแนนสะสมไว้มาแลกเป็นเงินสดได้ในลำดับต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติ แชร์ได้สตางค์